ตถา อเมตรโย โพธิสัตโต ตัสสตากิริยานิสายาดุสิตภวเนวสิตวา อาคตาสาทโว ดูลาสาปุริสัตทั้งหลายในเมื่อ เทพบุตรตนมียศศักดิ์บริบาลประมาณว่าได้100,000มาไหว้พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีแล้วมานั่งเฝ้า เทพมาลัยเถระเจ้าดังนั้นตะโตโพธิสัตโต ถัดนั้นวันกษัตริย์พระบรมโพธิสัตว์อริยเมตไตรก็ได้เสด็จลงมาจากดุสิตวิมาน อันมีนางฟ้าทั้งหลายหยาดย้ายตามงามซอยโสดได้เป็นโกฏบริวารย้ายกันมาเต็มอากาศถือเครื่องอาจบูชาดวงมาลาดอกไม้พระอินทร์จึงไขวาจาบอกแก่พระมาลัยว่าอันเสด็จมานั้นก็หากแม่นพระศรีอริยเมตไตรโย